สวัสดีครับมิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับวันนี้เจอหนังสือเก่าเล่มหนึ่งนะครับเป็นหนังสือ เกี่ยวกับอมตะพระเครื่องนี่แหละเป็นสุดยอดพระเครื่องล้ำค่าเมืองสยามเล่มนี้นะครับ ก็ มาดูรูปภาพมันก็ คลับคล้ายคลับคากับองค์ที่ผมมีแต่ผมก็ ไม่ชี้ชัดฟันธงนะว่าของผมแท้หรือเปล่าเพราะว่าประสบการณ์การเรียนรู้พื้นฐานของแต่ละคนไม่เหมือนกันเรียนจากสำนักไหนอาจารย์ผู้สอนนะครับก็จะมีแนวทางหรือว่ามีพระของตัวเองซึ่งจะแตกต่างกัน ดังนั้นเราจะมาหามาตรฐานของพระยังไม่ได้แต่เล่นที่รู้ดูที่เป็นนะครับเห็นไหมหน้าปกพระองค์นี้เทียบกับองค์นี้นะครับนี่ องค์นี้เนี่ยเป็นพระที่ผมใช้เป็นประจำนะครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เห็นไหมครับเราจะเห็นมีเส้นรอง ใต้ฐานองค์พระอยู่นะครับ พิจารณากันไปส่องดูกันไปความสุขของคนสะสมพระความสุขของคนเล่นพระนี่แหละครับ ได้พระมาองค์หนึ่งก็นั่งส่องไม่กินข้าวกินน้ำ <laughs> ไม่กินข้าวกินปลานั่งส่องพระกันเนาะไม่รู้จะส่องอะไรแต่มันมีความสุขไงครับใช่ไหม องค์นี้ ที่เมื่อวานซืนนะครับเมื่อวานซืนนี้ผมได้ นำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูเกี่ยวกับเรื่องของพระสากลนะพระสากลคือพระที่หยิบมาปุ๊บใครๆก็รู้จักนะครับแต่ไม่ใช่พระแท้มาตรฐานสากลนะครับเพราะว่าพระแท้มาตรฐานสากลนี้จนถึงวันนี้นี้ยังไม่มีบทสรุปที่แน่นอนเอาเป็นว่า ใครไข้ค้าค้าใครไข้ขายขายใช่ไหมครับความเชื่อ หรือว่าเครดิตของผู้ขาย มีความสำคัญครับ เหมือนกับเราไปซื้อทองอ่ะเราไปซื้อทองเราก็ไปซื้อที่ร้านทองใช่ไหมครับแล้วพศนี้เนี่ยเวลาเราจะเช่าพระ เราไปเช่ากับ เซียนพระหรือคนขายพระใช่ไหมครับ ทีนี้ คือ ผมไม่อยากจะเข้าข้างตัวเองนะแต่ ด้วยความที่ว่าเราก็คือนักสะสมนะครับเรามีพระในบ้านพระในบ้านไม่มีต้นทุนนี่ไม่ได้ไปเช่ามาเป็นแสนเป็นล้านใช่ไหมดังนั้น เมื่อเราเจอหนังสือ ที่ มีความละไม้คล้ายคลึงกับเราเราก็มา พิจารณาดูใช่ไหมครับอย่างที่เรียนให้ทราบนี่คือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ที่บรรจุกรุ เพื่อนๆหลายคนคงไม่ทราบใช่ไหมครับว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยมีการแตกกุครั้งแรกในราวปี 74 75 ใช่ไหมครับ แล้วมวลสารพระแตกหักเนี่ยหลวงปู่นาควัดระฆัง ท่านได้เก็บรวบรวมมาแล้วก็มาสร้างพระเป็นสมเด็จในปี 2495 นะก็คือเอาพระสมเด็จที่แตกหักเนี่ยมาตำผสมกับพระสมเด็จของท่าน ใช่ไหมครับแต่ทีนี้ ที่ผมบอกว่าองค์นี้เนี่ยเป็นองค์ที่ผ่านใช้เห็นไหมครับพอผ่านใช้มาเราจะเห็นความหนึกนุ่มปรากฏอยู่ตรงเส้นซุ้ม เห็นไหม เห็นไหม คือมันก็ทำให้เราเห็นว่าอ๋อ ถ้าสภาพพระที่ใช้เนี่ยเขาจะมีความหนึกนุ่มคล้ายหินอ่อนประมาณนี้แต่ถ้าไม่ใช้ เขาก็จะมีคราบกุ คราบฝ้าขาวๆเนี่ยคุม เห็นไหมเห็นคราบขาวๆที่คุมใช่ไหม นี่แหละนี่คือสภาพพระที่ลงกรุ นะครับแต่ทีนี้ด้วยความที่ว่า ผมมีแค่องค์เดียวอะใช่ไหม เมื่อมีองค์เดียวเนี่ยผมก็ ไม่รู้ว่าเราจะเรียนรู้อะไรได้มากกว่านี้เพราะว่าการเก็บสถิติเก็บข้อมูลเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการเรียนรู้ดูพระ คือเนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้ มันไม่ใช่มาตรฐานแต่มันเป็นองค์ประกอบ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นฐานไหมเห็นไหมธรรมชาติเนี่ยของการ สร้างพระด้วยกระบวนการผลิตแบบดั้งเดิมแบบมือทำอ่ะใช่ไหมทำให้ ลักษณะของพระเนี่ยจะมีความ มีมิติมีความผิวไหวใช่ไหม มีชีวิต นะครับแต่ทีนี้มันแตกต่างจากพระรุ่นใหม่ที่ทำ พระรุ่นใหม่ที่ทำเนี่ยเราเรียกว่าเป็นพระที่สร้างในกระบวนการผลิตแบบ โรงงาน นะครับเพราะว่ามีการนำเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับแม่พิมพ์ก็เป็นแม่พิมพ์แบบที่เป็นโลหะเลย ใช่ไหม ก็จำไว้นะว่ากระบวนการผลิตพระแบบนี้เป็นกระบวนการผลิตพระแบบก่อนปี 2500 เพราะฉะนั้น ด้านข้างของพระเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะมีรอยปริแยกแตกย่นอยู่ใช่ไหมครับเนื่องจากว่า พระที่เอามากดพิมพ์เนี่ยนะ ไม่ได้ผ่านกระบวนการผลิตแบบ ทันสมัยแบบใหม่ยุคใหม่เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาจะมีเครื่องกดปึ้งปึ้งปึ้งลงไปใช่ไหมพอกดปึ้งปึ้งปึ้ง องค์พระ จะมีความเรียบตึง นะครับขอบข้างเนี่ยที่จะใช้เป็นตัวพิจารณาเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าแตกต่าง ขอบข้างจะไม่มีรอยปริแยกแตกย่นแบบนี้ ใช่ไหม ดังนั้น นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เราจำแนกได้ว่าพระ รุ่นใหม่กับพระรุ่นเก่าใช่ไหมแล้วพระองค์นี้ เป็นพระที่ มีคราบกุ พอมีคราบกุขึ้นมาเนี่ยหลายๆคนก็คิดว่าเป็นพระสองครองใช่ไหมเป็นพระที่ สมเด็จโตท่านเอาไปฝากกุบางขุนพรหมไว้เพื่อบรรจุในปี 2413 อะไรอย่างนั้น ใช่ไหมแต่ เราไม่รู้ไง เพราะฉะนั้นพอเราไม่รู้เราเกิดไม่ทันเนี่ยเราก็ต้องมาพิจารณาจากสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เรามี ไหมการที่จะวิพากษ์วิจารณ์บางคนบอกว่าโอ้โหผิวพรรณพระแบบนี้มันไม่มีความเก่าไม่ได้ทิ้งร่องรอยอะไรไว้เลยเนี่ยเอาพระแบบนี้มา ของผมก็มี คือจริงๆแล้วพื้นฐานนะเพื่อนๆหลายคนที่ส่งพระมาให้ผมดูนะแล้วมาถามว่าอย่างนี้เล่นเท่าไหร่เนี่ย ทำไมคุณไม่เอาภาพพระของคุณหรือว่าศึกษาแล้วก็ โพสต์ขายไปเลยเปิดราคาไปเลยใช่ไหมคือผมเป็นนักสะสมผมมีเก็บมีของไว้ผมก็เอามาหาข้อมูลเอามาหาข้อมูลแล้วก็เอามาโชว์เอามาอวดมาเรียนรู้กับเพื่อนๆไง ใช่ไหมครับพอเราเรียนรู้ด้วยกันเนี่ย เรามีพระมาแบ่งกันดู ชอบใช่ไหม ใช่ว่าแบบนี้เนื้อหาแบบนี้ธรรมชาติแบบนี้ ความเก่าแบบนี้ มันคล้ายกับพระที่เรามี เราก็ มาแชร์ความรู้กัน คือปัญหาของวงการพระเครื่องทุกวันนี้ก็คือว่าสวดกันไปสวดกันมาแล้วทีนี้ของมึงแท้ เอ้ยไม่ใช่ ของเขาแท้ของเราเก๊พอถามว่า พระแท้ดูยังไงครับ เขาก็บอกว่าพระแท้เหรอสมเด็จโตเนี่ยท่านสร้างมานะท่านกดด้วยมือท่านเองทีละองค์ทีละองค์นะแล้วเวลาท่าน ฉันข้าวใช่ไหม ฉันข้าวเสร็จใช่ไหม คำไหนอร่อยเนี่ยท่านก็จะคายออกมาแล้วก็เอามาผสมทำเป็นมวลสารคือ มันไม่ใช่อ่ะ คำถามคืออะไรคำถามคือพระแท้ดูยังไง เห็นไหมเพราะฉะนั้น การที่เราเข้าใจถึงกระบวนการผลิตเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆสามารถจำแนก อย่างที่ผมบอกเราแยกพระออกเป็นก่อน 2,500 กับหลัง 2,500 ไง ถ้าเราแยกเป็นอย่างนั้นแล้วเพื่อนๆก็จะรู้ว่า เราจะหาพระเก่า ใช่ไหมแล้วพระเก่าที่เราว่าเนี่ย หลัง 2,500 เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่า กระบวนการผลิตมันค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมพอมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยรูปแบบของพระก็จะแตกต่างกันแม่พิมพ์ที่สร้างก็จะแตกต่างกัน แต่ทีนี้พระก่อนปี 2,500 ถ้าเรามี หลวงปู่นาคจริงๆอ่ะหลวงปู่นาค 95 เนี่ยเป็น ต้น เป็นสารตั้งต้นเลยที่จะเอามาใช้ในการศึกษาคือถ้าคุณไม่มีพระสมเด็จปี 95 ของหลวงปู่นาคเนี่ยนะ คุณอย่ามาถามเลยว่าอย่างนี้เล่นไหมพระนิพิมพ์อะไรยังไงคือเราไม่ต้องไปสนใจว่าพระพิมพ์อะไรยังไงที่ไหนยังไงแต่ถ้าเราอยากจะได้พระสมเด็จวัดระฆังจริงๆเนี่ยมันต้องมีสารตั้งต้น แล้วเพื่อนๆก็ไล่เรียงไปใช่ไหมครับเพราะว่า100ปีของวัดระฆังเนี่ย มันมีอะไรอะไรที่ ขาดหายเป็นจิ๊กซอว์ที่ขาดหายอ่ะที่เรายังหาไม่เจอเห็นไหมเพื่อนๆพิจารณาดูพระองค์นี้ของผมเนี่ยเห็นไหม มันมีเสน่ห์ใช่ไหม แต่ทีนี้ว่าเวลาเราไปเจอกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งใช่ไหมเขาเล่นพระยัง แตกต่างกันอ่ะใช่ไหม กลุ่มไหนที่เราชอบเราก็ศึกษาสะสมแล้วก็เข้าไปเรียนรู้ คือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรียนรู้แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่ะตอนนี้เนี่ย ยังมึนงงกับชีวิตยังไม่รู้จะอะไรยังไงเลยว่า กำหนดเส้นทางชีวิตไปยังไงต่อ ก็เนาะ มานั่งดูพระส่องพระให้จิตใจมันสบายมีความสุขแล้วเราก็เอาพระเนี่ยมาอวดกัน ใช่ไหม เพื่อนๆที่ชอบพระสมเด็จเนี่ยเพื่อนๆเห็นพระองค์นี้แล้วเพื่อนๆลงความเห็นได้นะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับเพราะว่าผมเรียนรู้มาอย่างนี้ไงพอผมเรียนรู้มาอย่างนี้เนี่ย ผมก็บอกว่าพระองค์นี้เนี่ยมันมีการกระบวนการผลิตแบบดั้งเดิมเพราะว่ากระบวนการผลิตเนี่ยแม่พิมพ์เขาเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่า เป็นอย่างไรใช่ไหมครับ เอาละครับถึงตอนสุดท้ายแล้วถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณสำหรับทุกการสนับสนุนสวัสดีครับ